มาครับพี่น้อง บ่าวอีทพาเช็ครถเบื้องต้นครับผม เช็ครถก่อนที่จะทำการสตาร์ทรถครับผม หรือว่าเช็คก่อนไปวิ่งงานเนาะพี่น้องเนาะ เราจำเป็นต้องเช็คนะครับผม เช็คเป็นประจำครับผม เพื่อยืดอายุการใช้งานของเครื่องยนต์นั่นเองครับผม ไปเบิ่งขั้นตอนการเช็ครถกันเลยครับผม ว่าต้องทำอะไรบ้าง ขั้นตอนแรกเริ่มทำการยกหัวเลยครับผม ปลดสลักออก แล้วก็กดปุ่มยกหัวครับผม หลังจากที่ทำการยกหัวเสร็จนะครับพี่น้อง ชักก้านน้ำมันเครื่องออกมาดูครับผม ว่าน้ำมันเครื่องเราขาดไหม นี่ ชักออกมาเบิ่งครับผม เช็คว่าน้ำมันเครื่องเราขาดไหม เราต้องจอดให้มันเสมอเสมอนะครับพี่น้อง ถ้าจอดเอียง น้ำมันเครื่องก็จะเหมือนจะขาดนะครับผม ถ้ามันเอียง จอดเสมอเสมอครับผม มาเช็คดูว่าขาดไหม อยู่ประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวเช็ดดูก่อนครับ ซักออกมาแล้วเราก็ต้องทำการเช็ดครับผม แล้วก็เสียบเข้าไปใหม่ ชักออกมาดูครับผม นี่ครับพี่น้อง อยู่ที่ประมาณนี้ ถือว่าขาดครับผม เติมประมาณ 1 ถึง 2 ลิตรครับผม เดี๋ยวบ่าวอีจะไปซื้อมาเติมครับผม ไปเบิ่งขั้นตอนต่อไปเลยครับผม ขั้นตอนต่อไปก่อนที่จะทำการสตาร์ทรถก็คือเป่ากรองนั่นเองครับผม ไปเบิ่งขั้นตอนการเป่ากรองเลยครับ มาเบิ่งขั้นตอนการถอดฝาครอบกรอง และก็เอากรองอากาศออกมาเป่าครับผม ปลดสลักออก สลักล็อก มีอยู่สี่จุดครับผม ของอีซูซุมีอยู่สี่จุด ปลดออกมา แล้วก็ฝาครอบออกมาครับผม กรองอากาศของบ่าวอินมันแน่นเกินไปครับพี่น้อง บ่าวอินไปซื้อของเทียบแท้มาใส่นะครับผม นอนบนของแท้ มันถอดยากยากพี่น้อง เราต้องใส่แนวงัดออกมาครับผม ถ้าของแท้ดึงตุ๊ดออกมาเลยครับผม อันนี้ของเทียบแท้ครับพี่น้อง มันก็จะถอดยากแน่น้อยนึง งัดไปขาดบ่ล่ะ ว่ามันขาดซะบ่นะครับ โอเคพี่น้อง ออกมาแล้ว ก็จะทำการเป่าครับผม ถามว่าเอาลมมาจากไหนหนูครับ เอาลมมาจากตัวรถครับผม ติดเครื่องยนต์แล้วก็ล็อกรอบที่ประมาณ 600-700 รอบเนาะครับผมเนาะ เพื่อปั๊มลมนั่นเองครับผม ดูนะพี่น้อง มันแล่นมันเส้นครับผม มันก็เลยมีฝุ่นเยอะ หลังจากที่เราเป่ากรองเสร็จนะครับพี่น้อง ก็นำมาประกอบกลับเข้าที่เดิมครับผม เป็นอันว่าเสร็จสิ้น ก็ใส่ฝาครอบกลับเข้าไปที่เดิมครับผม
แม่บ่ให้เอา บ่เอารถมา หยัง รถ แม่บ่เอาให้รถ แม่เอารถเหยียบ บ่เหยียบ อ้าย เอามาหน่อย อีมาดูนี่ เอาหน่อย
ทำการล็อกทุกจุด แล้วก็เช็คดูครับผมว่าตัวล็อกล็อกดีไหม ถ้าตัวล็อกล็อกดีเดี๋ยวคือเสร็จสิ้นครับผม โอเค ไปดูขั้นตอนการเอาหัวลงเลยครับผม มาพี่น้อง มาเริ่มขั้นตอนการเอาหัวลงเลยครับผม ให้โยกตรงนี้ขึ้นครับผม นี่ตรงนี้ขึ้นนะครับผม สำหรับอีซูซุเนาะครับผมเนาะ เป็นรถอีซูซุครับผม ถ้าเฮายกหัวขึ้น เฮาโยกลงครับผม ถ้าจะยกหัวลง นี่ให้โยกขึ้นครับผม แล้วก็เริ่มกดปุ่มเลยครับ มันจะมีปุ่มอยู่ โอเคครับ พี่น้องรับชมคลิปบ่าวอีทอยู่จังหวัดใดเนาะครับ คอมเมนต์บอกบ่าวอีทได้เด้อครับ คอมเมนต์พูดคุย คอมเมนต์สอบถามบ่าวอีทได้ครับผม มาเริ่มขั้นตอนเอาหัวลงเลยครับผม โอเค ล็อกสลัก เช็คความเรียบร้อยครับผม เป็นอันว่าเสร็จสิ้น โอเคครับ คลิปนี้บ่าวอีขอจบไปเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ